เดี๋ยวขโมยขึ้นบ้านนะพี่โอ้ย ตึ้มตึ้มเดี๋ยวพี่ โอ้ย ตามไม่เอาอ่ะ โอ้โหกัดก่อนโอ้ยกระสูบครับ โอ้โหกระสูบตัวนี้ดุมาก กระสูบไซส์โลเลยครับตัวนี้ กระสูบตัวนี้ไซส์โลครับ กระสูบไซส์โล นี่ครับ ซิล87ดำขึ้นเรือครับกระสูบไซส์เงี้ยเนี่ยโลได้ครับ ก็ เคแดะลากมาบน พวก เขาเรียกเศษไม้ที่ ลอยตามน้ำมา รีบปล่อยปลาเดี๋ยวครับเดี๋ยวปลาตาย กระสูบเขาตายไวให้เขาลงน้ำเร็วๆดีกว่า อ่ะไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไหวไหมไหวไหม <laughs> ไปแล้วครับ หนังคนละม้วนกับเมื่อเช้าเลยเนาะ
เช้าขึ้นจิบปีจังเนาะ
โดนพี่โดนครับโดน มีตึกตึกตึก เฮ้ยตามมาทุนชะโดไว้พี่ นู่นเนี่ยฟองฟอดเลยอ่ะ จิบเมื่อกี้อ่ะ ปลาจิบครับโอ้ย เฮ้ย จิบสีเขียวว่ะพี่
ปลาอะไร ฮะ
แต่ปลาจิบเมื่อกี้จิบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะติดมินติดมินพี่ไหนตักให้ผมหน่อย ตักให้ผมหน่อย สีคอกไม่ใช่ คอกไม่ใช่คอกสีแม่งจับคู่แล้ว ตักให้หน่อยตักให้หน่อยตักให้หน่อย จิบเนียนไงเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยยะ ไอ้พี่ มินติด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 มิน มินอีกแล้ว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ติดมินมากเลยติดมินมากเลย ต้องเล่นเบาแล้วครับไม่งั้นหลุดแน่ นิดเดียวอ่ะพี่แต่เมื่อกี้ตอนลากมา มันมีความรู้สึกตึกตึก เสร็จจอนปลาจิบครับ
หลุดพอดี
หลุดพอดีได้พี่เอาไว้ก่อนเอาก่อนตั้งก่อน เสร็จจอนดีทีตัวนี้ ดีที20ขึ้นจิบเนียนๆพอดีเห็นหางน้ำ หางน้ำเลยตี กรองมาเรื่อยๆอ่ะปาล์มลงไวไง โอ้โห ดีที20ครับ ตีจิบ อันเนี้ยจอนชัวร์ 100% ปลากำลังจะเข้าคู่ครับ ปลากำลังจะเข้าคู่ เดี๋ยวนะ กล้องลงก่อน พี่เอา ไปครับพี่ นี่ครับ ปลาจิบจิบนะครับตัวนี้ ปลากำลังจะเข้าคู่เพราะว่าสีเขายังมีสีของสีม่วงและเริ่มเขียวละ ก็เริ่มจับคู่กันแล้วครับ ตัวนี้ปลาจิบจิบชัวร์ครับไม่ใช่คลอก อุ้ยตบ เฮ้ย ตบเว้ย ปลาเหยื่อมาบึ้ดเลยอ่ะ
เม็ดขึ้นเลย
เนี่ยดูดิดูดิเม็ดขึ้นเลยอ่ะ โดนครับโดน โดนแล้วครับ ซิล ดูโอ้โห ซิล ดู มีเถียงมีเถียง โอ้โหโอ้ ตัวนี้ซิล10 20นะครับ โอ้โห งัดออกจากท้องเรือเลย โอ้ยยะ เดี๋ยวปลาเข้ากันครับเอาปลาเข้ากัน <laughs> เขาเสร็จแล้วครับ โอ้โห เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ยังไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมง่ายๆ ไม่ยอมง่ายๆครับ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว ติดหมิ่นด้วยครับติดหมิ่นด้วย พี่ไหนช่วยตักปะ ดูสิพี่ไหนช่วยตักได้ไหมตักจะตักเอง ตักช้อนจากหางนะครับเพราะว่า โอ้ ต้องตักจากหางนะครับเพราะว่าผมใช้เบ็ด6เงี้ยง ถ้าช้อนเข้าข้างหน้าบางทีอย่างนี้ครับ ไปเกาะโดน ปลาหลุดส่วนใหญ่ก็จากนี่แหละครับ ซิลครับ ออกแบบมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเคลียร์ปลาก่อน หล้นเฟรมเลยครับตัวนี้ โอ้ โอ้โห สู้ดูเดือดดีครับน้ำโล่งๆซิล10 20งัดตัวนี้เอาให้หงายท้องเลยครับแล้วมีลากเบรกออกซึ่ง สายรอกคันชุดนี้ เล่นกับปลาแบบนี้ครับ โอ้โห ยกมือเอาหนัก สุดยอดครับ